อ่ะโอเค หน้าจอครูไปหาหนูหรือยังครับลูก
มาแล้วค่ะ
ไปแล้วเนาะอ่ะให้นักเรียนนะครับเปิดแบบฝึกไปในหน้าเอ่อยี่สิบแปดนะครับในหน้ายี่สิบแปดก่อนที่นักเรียนทำส่งครูนะครับในหน้ายี่สิบแปดก่อนอันดับแรก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูขออนุญาต ในหน้ายี่สิบแปด อ่ะโอเคนะครับ ที่ครูให้หนูทำก่อนหน้านี้เนาะที่เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนหมายเลขสองหน้าประโยคสองส่วน และหมายเลขสามหน้าประโยคสามส่วนใช่ไหมครับลูกอันนี้เรา ทดสอบมาแล้วเนาะ ประโยคสองส่วนก็จะมีประธานตามด้วยกริยาใช่ไหมครับลูกส่วนขยายจะมีหรือไม่มีก็ได้เนาะส่วนประโยคสามส่วนก็มีประธานมีกริยาเพิ่มกรรมเข้ามา ส่วนขยายจะมีหรือไม่มีก็ได้เช่นกัน ใช่ไหมครับในก่อนหน้านี้เราก็ ทำแบบฝึกไปแล้วในส่วนหนึ่งและหน้านี้นะครับมันก็มีเพิ่มเข้ามาอีกอ่ะ มาดูอันดับแรกก่อนนะครับอ่า อ่าทั้งข้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนเดิมใช่ไหมครับลูกเขาไม่ได้ให้มาเป็นประโยคทั่วๆไปเนาะนะครับเขาให้มามันเป็นอะไรลูก มันเป็นประโยคแบบไหน มันเป็นประโยคแบบไหนครับลูก
สำนวนครับ
เออ สำนวนสุภาษิตไทยนะครับเหมือนเดิมไม่ได้ยากเลยนะครับอ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง แม่สายบัวแต่งตัวค้าง แม่สายบัวแต่งตัวค้างหมายถึงอะไรลูกแม่สายบัวแต่งตัวค้างสำนวนนี้หมายถึงอะไรครับลูก อ่าความหมายคล้ายๆ ตรงตัวเลยหมายถึงอะไรการ รอใช่ไหมเออการรอบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็ตามทำไม ไม่ได้ทำตามอย่างใจ อ่าที่อยากจะทำเรียกว่าแม่สายบัวแต่งตัวค้างหรือแต่งตัวรอเกอร์นั่นเอง นักเรียนตอบเป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนครับลูกข้อนี้
สองส่วนครับ
สองส่วนอ่ะมาดูสองส่วนการจะตอบได้สองส่วนนั้นเราจะต้องมาแยกส่วนประกอบของประโยคออกใช่ไหมครับลูกเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นสองส่วนหรือสามส่วนเราเรียนมาแล้วอ่ะ
สองส่วนค่ะ
ประธาน คำไหนทำหน้าที่เป็นประธานครับลูก
แม่ค่ะ
แม่ แม่อ่ะแม่ แม่อย่างเดียวเลยไหมลูก แม่อย่างเดียวไหม
แม่ค่ะ
อ่า
แม่สายบัวค่ะ
แม่สายบัวไปเลยนะลูกแม่สายบัวเป็น ประธาน กริยาละลูก มีกริยาไหมครับ กริยาคือคำไหนครับลูก
แต่งตัวค่ะ
แต่ง
อ่าแต่งตัวแต่งตัวเป็น กริยาช่วยครูตอบหน่อยนะครับลูกตอบผิดตอบถูกไม่ว่าแต่ขอให้ตอบค้างละลูกค้าง ค้างก็ไปขยายทำไม
ข้าง
ขยายแต่ง
กริยา
ตัวใช่ไหมอ่ะดังนั้นมันมีแค่ประธานกับกริยาดังนั้นตอบหมายเลขสองก็คือสองส่วน อ่าใครถูกขีดถูกใครผิดแก้ให้ครูด้วยนะครับหรือใครจะ เขียนไว้วงไว้นะครับเพื่อความเข้าใจเหมือนครูก็ได้อ่าต่อมา ข้อที่สอง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึงอะไรครับลูกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อะไรโม
พึ่งพาอาศัย
ต่างคนต่างพึ่ง
อ่าถูกต้องเก่งมากต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมน้ำจะลอยได้เนี่ยก็ต้องพึ่งเรือเสือจะหากินหาอาหารได้เนี่ยก็ต้องพึ่งป่าป่าก็ต้องมีเสืออยู่ในระบบนิเวศในธรรมชาติของมันป่าถึงจะสมบูรณ์ใช่ไหมอ่าดังนั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอันนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประโยคลูก ข้อที่สองสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประโยคครับ
สองประโยคค่ะ
สองประโยคก็คือ
สองค่ะ
น้ำพึ่งเรือกับเสือพึ่งป่าอันนี้เหมือนเดิมนะลูกถ้าบอกว่า ในส่วนของมันจะมีประธานใช่ไหมประธานดังนั้นคำว่าน้ำพึ่งเรือนักเรียนคิดว่าน้ำกับเรืออะไรที่เป็นตัวถูกกระทำน้ำหรือเรือ
น้ำ
ก่อนหน้าเนี้ย
อ่า ถูกต้องก่อนหน้านี้เคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมอ่าน้ำน้อยแพ้ไฟ ก็คือเป็นประโยคที่มีกรรมใช่ไหมมีกรรมขึ้นหน้าอันนี้ก็เช่นกันน้ำมันโดนเรือกระทำใช่ไหมดังนั้นน้ำจึงเป็นอะไรลูก น้ำเป็นกรรมพึ่งเป็น กริยาเรือเป็น
กิริยา
ประธานใช่ไหมเสือพึ่งป่าก็เช่นกันเสือมันพึ่งป่าใช่ไหมดังนั้นคำไหนที่ต้องเป็นประธานระหว่างเสือกับป่า
ประธาน ป่า
ป่าเนาะป่าเป็นประธานพึ่งเป็นกริยาเสือเป็นกรรม อันนี้เราไม่ได้เอ่อ ถ้าเราแบ่งถูกว่ามันเป็นประธานหรือกรรมเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในส่วนของสองส่วนสามส่วนเนาะแต่ถ้าเขาถามเรื่องประโยคอันนี้เขาเรียกว่าประโยคกรรมอ่าเขาเรียกว่าประโยคกรรมที่มีกรรมขึ้นหน้าดังนั้นข้อนี้มีทั้งประธานกริยาและก็กรรมเป็นประโยคกี่ส่วนครับลูก สามส่วน
สามสามส่วน
ส่วนครับ
อ่าต่อมาข้อที่สามเส้นผมบังภูเขา
ค่ะ
เส้นผมเส้นผมมันเส้นใหญ่ไหมลูกมันสามารถบังภูเขาได้ไหมถ้าตามความเป็นจริง
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ครับ
ได้เออดังนั้นความหมายความหมาย
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาขอขอ
สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึงอะไรลูกเส้นผมบังภูเขาหมายถึงเรื่องอะไรลูกเรื่องเล็กๆอ่าเรื่องเล็กๆเรื่องง่ายๆแต่ทำไมลูกคิดไม่ออกใช่ไหมโอ้ยมันติดอยู่ในหัวเนี่ยมันติดอยู่ในความคิดเรานี่เออคิดไม่ออกเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาเรื่องง่ายๆแต่คิดไม่ออกใช่ไหมดังนั้นข้อนี้เมื่อแยกว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนมาแยกเอ่อส่วนประกอบของประโยคประธานประธานคือคำไหนครับลูกประธาน
เส้นผมครับ
เส้นผมถูกต้อง
เส้น
กริยาล่ะลูก
บังครับ
บังถูกต้องบังมีกรรมไหม
บัง
มีครับภูเขาครับ
คำไหนครับลูก
ภูเขาครับ
อ่าภูเขาถูกต้องดังนั้นมีทั้งประธานกริยาและก็กรรมเป็นอะไรลูกเป็นสามส่วนตอบสามส่วนนะครับต่อมาข้อที่สี่สุนัขจนตรอกสุนัขจนตรอกหรือหมาจนตรอกนั่นแหละใช่ไหมที่เราเอ่อหาสำนวนไปก่อนหน้านี้ที่ครูให้ใบงานไปหมายถึงอะไรครับลูกสุนัขจนตรอกหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงคนที่หมดทางหนี
เออหมายถึงคนที่หมดหนทางหรือคนที่ทำไมลูกคนที่ฮึดสู้สุดชีวิตใช่ไหมคนที่ฮึดสู้สุดชีวิตเพราะไม่มีทางเลือกเออไม่มีทางเลือกแล้วจนตรอกตรอกก็คือไม่มีที่ไปแล้วอ่ะเออสู้ฮึดสู้สุดชีวิตแล้วเขาเรียกว่าสุนัขจนตรอกเหมือนเวลาคนไล่สุนัขไปพอมันจนตรอกมันก็ต้องทำทุกวิถีทางที่มันจะต้องรอดให้ได้อ่าดังนั้นเรามาดูประธานคำไหนเป็นประธานครับลูก
สุนัขครับ
สุนัขถูกต้องสุนัขมีกริยาไหมครับมีกริยาไหม
มีครับ
คำไหนครับลูก
จนครับ
จนถูกต้องมีกรรมไหม
ไม่มีครับ
บางคนบอกว่าตรอกเป็นกรรมตรอกเป็นคำนามใช่ไหมลูกตรอกเป็นคำนามแต่คำว่าตรอกเนี่ยมันโดนสุนัขกระทำไหมลูกมันโดนสุนัขกระทำไม่เพราะว่าถ้าจะเป็นกรรมได้ต้องเป็นตัวที่ถูกกระทำใช่ไหมสุนัขมันไม่ได้ทำอะไรตรอกเลยอ่าดังนั้นตรอกมันไปขยายจนไปขยายกริยาหรือขยายคำนามในบางกรณีใช่ไหมครับลูกดังนั้นข้อนี้ตรอกไม่ใช่กรรมเป็นส่วนขยาย
ไม่ครับ ใช่ครับ
อ่ามันรวมกันกับคำว่าจนตรอก ดังนั้นข้อนี้มีแค่ประธานกับ กริยาตอบ สองส่วน นะครับตอบสองส่วน ใครผิดแก้ให้ครูด้วยนะ ต่อมา ข้อที่ห้า ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาใหญ่กินปลาเล็ก สำนวนนี้หมายถึงอะไรครับลูกปลาใหญ่กินปลาเล็ก ติ๊กตอกติ๊กตอกหมายถึงอะไรลูก หมายถึง ผู้ที่มีทำไมลูกผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเออ
อำนาจ ลองประมาณ
กดขี่ข่มเหงผู้ที่ทำไมลูก
ร้องให้หน่อย ว่ากำลัง
ผู้ที่ด้อยกว่าเออผู้ที่ด้อยกว่าผู้ก็หมายถึงปลาปลาตัวใหญ่นั่นแหละมันมากินปลาเล็กเขาหมายถึงเปรียบเทียบผู้ที่มีอำนาจกดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอหรือผู้ที่ด้อยกว่าเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอ่ะต่อมามาแยก
กับเรา
ประธานคือ
ปลาครับ
ปลาประธานคือปลาถูกต้องใหญ่ละลูกใหญ่
ขยายประธาน
ต่อไป
ขยายปลาค่ะ
ขยายประธานถูกต้องขยายประธาน กินเป็น กินเป็น
กริยาครับ
ยา
กริยาถูกต้องปลาเป็น
กรรมครับ
เป็นกรรมเล็กละลูก
กรรม
ขยายกรรมครับ
ขยายกรรม
ขยายกรรมถูกต้อง ดังนั้นตอบกี่ส่วนครับข้อนี้ สามส่วนอ่าตอบสามส่วนโอเคเนาะมีใครถูกหมดไหมครับลูกมีใครถูกหมดไหม
สามส่วนครับ ผมครับ
อ่าเก่งมากเนาะก็พยายามทำความเข้าใจนะครับลูกฝึกบ่อยๆ อะไรที่ครูอธิบายหนูก็จับประเด็นอ่ะต่อมา
คือกัน ไม่ทำอะไร เรื่องนี้มันก็เป็นชื่อหนูปะ
ต่อมานะครับ ข้อที่
ชื่อหนู
อ่ะ กลิ่นหอมเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดให้ แล้วใช้ดินสอระบายลงในหน้าคำตอบที่ถูกต้องเขาให้อะไรมาครับลูก เขาให้อะไรมา ตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไรอยู่ครับลูก
กลิ่น
เรื่อง
ประโยค
ประโยคอ่ะเขาให้ประโยคมาดังนั้นหนูจะต้องวิเคราะห์ประโยคที่เขาให้มาก่อนหนูถึงจะสามารถตอบคำถามข้อหกถึงข้อสิบได้ นะครับอ่ะเรามาพิจารณาไป ครูเชื่อว่าข้อนี้เราจะมีหลายคนงงนะครับมีหลายคนงงกับประโยคนี้เพราะมันไม่ใช่ ประโยค เอ่อทั่วๆไปสักเท่าไหร่เนาะอ่ะเรามาดูกลิ่นหอมของดอกไม้ กลิ่นหอมของดอกไม้โชย มาจากสวนหลังบ้าน กลิ่นหอมของดอกไม้ โชยมาจากสวนหลังบ้านอ่ะเรามาดูอันดับแรกก่อนที่เราจะไปแยกส่วนประกอบครูขอถามชนิดของคำก่อนกลิ่น กลิ่น เป็นคำชนิดไหนในภาษาไทยครับลูกคำนามสัมพนามบุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษ กลิ่น กลิ่น กลิ่นเป็นคำอะไรลูกคำนามคำสัมพนามบุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษ กลิ่นลูก เป็น
อะไรลูก
คำกลิ่นเป็นคำนามนะครับ ลูกกลิ่นเป็นคำนาม ต่อมาหอม หอม หอมเป็นคำชนิดไหนลูกคำนามสัมพนามบุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษหอม หอม
โอ้วิเศษเหรอ
หอมจังเลย หอมเนี่ยหอมแก้ม หอมหรือกลิ่นโชยมาแล้วมันหอมอย่างเงี้ย มันสามารถเป็นได้กี่ชนิดลูกสองชนิดใช่ไหมคือ หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มก็คือ เป็นคำกริยาเป็นอาการใช่ไหมแต่ถ้าหอมกลิ่นโชยมาเนี่ย โชยมาโดนจมูกเราเนี่ยสูดกลิ่นเข้าไปเนี่ยเป็นคำวิเศษ อ่าเป็นคำวิเศษ ดังนั้นหนูคิดว่าหอมในที่นี้เป็นคำนามเออเป็นคำกริยาหรือคำวิเศษลูก
วิเศษ
วิเศษ
อ่าเป็นคำวิเศษ
เฮ้ยได้หนูบอกแล้วหนูถูกเห็นไหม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 
เป็นคำวิเศษนะครับ ดังนั้นเวลาพิจารณาเนี่ย จะต้องพยายามทำความเข้าใจ เพราะบางคำมันสามารถทำหน้าที่ได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เราจะต้องดูบริบทเป็นเป็นหลัก กลิ่นมันเป็นคำนามแล้วหอมเนี่ยหอมมันก็จะต้องเป็นทำไมโอ้ส่งกลิ่นเป็นคำวิเศษแน่นอน ต่อมา ของดอกไม้ของเป็นคำอะไรลูกของ ของ คำนามสัมพนามบุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษเรียนไปแล้วครูสอนไปแล้วของเป็นคำเชื่อม
เกี่ยว ขอพระบิดา
คำอะไรลูก คำเชื่อมที่เราเรียนไปแล้วคือคำชนิดไหนลูก
มา
คำอะไรบทบทนะ
บท
บุพอ่าคำบุพบท มันเป็นคำเชื่อมนะครับอ่าเชื่อมอ่ากลุ่มคำข้างหน้านะครับหรือคำข้างหน้าใช่ไหมให้มันประติดประต่อกันต่อมาดอกไม้ ดอกไม้เป็นคำอะไรลูกดอกไม้คำนามสัมพนามบุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษ
คำนาม
คำนามถูกต้องเป็นคำนาม โชยล่ะลูกโชยโชย โชยหมายถึงส่งอ่าหมายถึงอาการที่ลมพัดอ่อนๆค่อยๆปลิวและล่องลอยมา เป็นอะไรลูก
โยกิ
เป็นคำชนิดไหน
ยากิยากิโย
คำนามสัมพนาม บุพบทสันธานอุทานกริยาวิเศษ
คำกริยา
สัมพนามบอกครับ
โชยโชยลูกมันโชยมามันลอยมันล่องลอยมาลมพัดมาเบาๆ เป็นอะไร เป็น
ทำ
กริ
กิยา
ยานะครับโชยเป็นกริยา มาจากมาเป็นคำกริยาจากก็เป็นคำกริยาสวนหลังบ้านเป็นคำนามนะเห็นไหม เราจะต้องแม่นในส่วนของเรื่องชนิดของคำนะลูกเพราะมันจะนำมาเชื่อมโยงในการเรียนเรื่องของประโยค อ่าใช้ในการตัดสินว่าเฮ้ยมันทำหน้าที่เป็นประธานจริงไหมกริยาจริงไหมกรรมจริงไหมแบบนี้เป็นต้นอ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราทราบชนิดของคำแล้วเรามาดูคำถามของเขาว่าเขาถามอะไรบ้าง ข้อที่หก ข้อใดเป็นประธานในประโยค ข้อใดเป็นประธานในประโยคครูเคยอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้คำที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคจะเป็นคำชนิดไหนลูก คำ
คำนาม
นามเออเก่งมากคำ
นามกับสรรพคำนาม
คำนาม
คำนามกับคำอะไรลูก
สรรพนามค่ะสรรพนาม
กับคำสรรพนามถูกต้องดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยเห็นชัดๆเลยคำไหนที่ทำหน้าที่เป็นประธานครับ
ดอก ดอกไม้ครับ
ดอกไม้ไหมดอกไม้ไหมมันมีคำบุพบทตรงนี้เชื่อมมันมีของของมันเชื่อมดอกไม้ ดังนั้นอะไรที่มันอยู่หลังบุพคำบุพบทหรือคำเชื่อมมันจะเป็นส่วนขยายนะลูกจำเอาไว้ คำไหนก็ตามที่มันอยู่หลังคำบุพบทหรือคำเชื่อม อ่ามันจะเป็นส่วนขยายดังนั้นข้อนี้ประธานคืออะไรลูก
กลิ่นหอมครับ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมนะครับตอบข้อหนึ่งกลิ่นหอมใครผิดแก้ให้ครูด้วยนะเออ
กลิ่นหอมค่ะ
ที่ครูอธิบายนี้เข้าใจเนาะเออว่าทำไมต้องตอบกลิ่นหอมอ่าทำไมไม่ตอบดอกไม้เพราะดอกไม้มันอยู่หลังคำว่าของมันเป็นส่วนขยายของกลิ่นอ่ากลิ่นกลิ่นมันเป็นคำนามไงลูกมันสามารถเป็นประธานได้เออตามกฎ โอเคเนาะ ต่อมาข้อเจ็ด ข้อใดเป็นส่วนขยายประธาน ตอบเลยที่อธิบายไปแล้ว
ของดอกไม้ค่ะ
อ่าของดอกไม้ถูกต้องเห็นไหม ของเป็นคำบุพบท เป็นคำเชื่อมดอกไม้ก็เลยทำไมไปขยายกลิ่นหอมเออไปขยายกลิ่นหอม โอเคเนาะ ต่อมา กริยาของประโยคคือข้อใดข้อนี้ตอบได้เลยกริยาก็คือคำกริยา
โชยครับ
เด็กๆมีอะไรของใครช็อตไหมมันดังกึกกักกึกกักกึกกัก อ่า ดังนั้นนะครับกริยาอธิบายไปแล้วคำที่ทำหน้าที่เป็นกริยาก็คือคำกริยาใช่ไหมไม่สามารถเป็นคำอื่นก็คือคำว่าอะไรลูก
โชยครับ
โช
โชยครับ
ยโชยถูกต้องตอบข้อสองตอบโชย อ่าตอบโชย นะครับ ต่อมาข้อที่เก้า มาจากสวนข้างบ้านทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบใดของประโยค มาจากสวนข้างบ้าน
ส่วน
ส่วนขยายกริยาครับ
ครับ
ส่วน ดูจากไหนว่าเป็นส่วนขยายกริยา
ขยาย
ดูจากไหนลูก
เพราะว่ามัน มันหอมโชยมาจากสวน
อ่า ตามจริงกริยาบางประโยคมันมีกริยามากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหมลูก มันมีมากกว่าหนึ่งตัวเหมือนในชั่วโมงที่แล้วครูอธิบายบอกว่ามันประเภทของคำกริยาจะมีกริยานุเคราะห์
ใช่ครับ
กับ กริยาแท้กับกริยานุเคราะห์ใช่ไหมอ่ะดังนั้นเมื่อโชยเป็นกริยาแท้แล้วมันก็ต้องมีกริยานุเคราะห์เมื่อกี้อธิบายไปแล้วมากับจากเป็นคำอะไรลูกคำกริยาใช่ไหม มากับจากเป็นคำกริยาดังนั้นมาจากสวนหลังบ้านมันก็ควรจะเป็นส่วนขยายของ
กิริยา
กริยาตอบส่วนขยายกริยา เด็กๆมีอะไรของใครช็อตไหมลูกดังคึกคักคึกคักดังมากเลย โล อ่ะเด็กๆเด็กๆลองปิดไมค์ที่ลูกปิดไมค์อ่ะเดี๋ยวข้อสุดท้ายอ่ะทุกคนปิดไมค์นะมันดังเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้อสุดท้ายเดี๋ยวถ้าใครสงสัยค่อยเปิดไมค์ถามครูเนาะข้อสุดท้ายแล้วอ่ะต่อมาข้อที่สิบ ประโยคข้างต้นเป็นประโยคชนิดใด ประโยคข้างต้นเป็นประโยคชนิดใด อ่ะใครตอบได้เปิดไมค์ตอบครูหน่อยครับลูก ประโยคข้างต้นเป็นประโยคชนิดใดครับ
ประโยคสองส่วนครับ
ประโยคสองส่วนถูกต้องตอบข้อหนึ่ง เพราะมันมันขาดอะไรไปลูกมันขาดอะไร มันไม่มีอะไร
ขาดกรรมครับ
ทำ เออขาดกรรมบางคนเข้าใจว่าสวนหลังบ้านเป็นกรรมแต่สวนหลังบ้านมันไม่ได้ถูกกระทำนะลูกเออมันแค่เขาบอกว่ามาจากสวนหลังบ้านไม่ได้โดนกลิ่นหอมหรือโดนดอกไม้เหยียบย่ำใช่ไหมเออหรือทำอะไรเกี่ยวกับสวนหลังบ้านเพราะมันมีคำว่าจากอ่ากับคำว่ามาเป็นส่วนขยายของกริยา มันก็เลยไม่สามารถเป็นกรรมได้ดังนั้นจึงตอบประโยคสองส่วนประโยคที่ไม่มีประธานเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะประธานคือ กลิ่นใช่ไหมกลิ่นหอม ประโยคที่ต้องมีกรรม ประโยคไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมก็ได้ใช่ไหมเออสามารถขาดกรรมได้ ดังนั้นจึงตอบข้อหนึ่งประโยคสามส่วนก็ไม่ใช่อยู่แล้วเพราะขาดกรรมไป ดังนั้นจึงตอบข้อ หนึ่ง นะครับจึงตอบข้อที่หนึ่งประโยคสองส่วน อ่ะสิบข้อมีใครถูกหมดไหมครับลูกสิบข้อ
ผมครับ
อ่าเก่งมากนะครับรวมคะแนนไว้เลยนะลูกเดี๋ยวถ้าเวลาหมดปีการศึกษาครูจะให้ส่งเล่มนี้นะทำไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำทำไว้ด้วย อ่า ต่อมา ต่อมาอ่ะอีกหน้าหนึ่งลูกอีกหน้าหนึ่งอ่ะเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบเจ็ดเปิดมาหน้ายี่สิบเจ็ด แบบฝึกหน้ายี่สิบเจ็ดเดี๋ยวสรุปพร้อมกัน นะครับสรุปพร้อมกันไปเลย สรุปพร้อมกันไปเลย เด็กๆเหมือน เด็กๆหูฟังใครช็อตไหมลูก มันดังคึกคักคึกคักดังมากเลย อ่ะ ประโยคสองส่วนในในส่วนที่เขาให้นักเรียนสรุปเนี่ยนะครับลูกมันมีอ่าเขาบอกว่าสิ่งที่ทำไม เดี๋ยวนะครูย่อกัน ใหญ่เกินไปมองไม่เห็นอ่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบส่วนประกอบหน้ายี่สิบเจ็ดนะลูกในแบบฝึกหน้ายี่สิบเจ็ดเปิดไป ในแบบฝึกหน้ายี่สิบเจ็ด อ่ะครูสรุปพร้อมกันไปเลย ประโยคสอง ส่วน กับประโยคสามส่วนแล้วมันมีส่วนตรงกลางส่วนตรงกลางนี่คืออะไรลูกสิ่งที่ เหมือน
เหมือนกันค่ะ
อ่ะสิ่งที่เหมือนกันใช่ไหมตรงกลางที่เขาจะต้องสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรลูก ก็คือ ได้เป็นประโยคต้องทำไมลูกได้ใจความทำไมลูก สมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
อ่าเหมือนกันเลย คำว่าประโยคจะต้องได้ใจความที่สมบูรณ์อ่าสิ่งที่เหมือนกันทั้งสองส่วนและสามส่วนเขียนลงไปเลยลูก อ่าเขียนลงไปเลย ต่อมาเรามาดูในประโยคสองส่วน เมื่อกี้เนี่ยสรุปไม่ง่ายประโยคสองส่วนไม่ต้องมีอะไรนะลูก ไม่
กรรมค่ะ
เออไม่ต้อง
ไม่ต้องมีกรรมครับ
ถูกต้องไม่ต้องมีกรรม แค่นี้เอง ส่วนประโยคสามส่วนเพิ่มอะไรเข้ามาลูก ต้องมีอะไร
กรรมค่ะ
อ่าต้อง
ครับ
กรรม
กรรมครับ
ต้องมีกรรมถูกต้องแค่นี้เองเดี๋ยวเพิ่มเติมเข้าไปให้ครูหน่อย เพื่อความเข้าใจประธานเขียนตามครูเนาะ ประธานบวกกริยา อันนี้ประธาน บวก กริยาบวก กรรม อันนี้ครูไม่เขียนส่วนขยายให้นะลูกส่วนขยายละไว้ในฐานที่เข้าใจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้นำมาเป็นเกณฑ์ในการแยกสองส่วนกับสามส่วนนะครับ อ่า เอาแค่หลักๆ ทันไหมลูกทันทันไหมครับ
นะคะยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
อ่า อ่าอ่าอ่ารอรอ มองเห็นอยู่เนาะชัดอยู่ใช่ไหมครับ
ชัดค่ะ
ครับ
อ่าอ่า ประโยคสองส่วนไม่ต้องมีกรรม นะครับประโยคสามส่วนต้องมีกรรม สิ่งที่ทั้งสองส่วนและสามส่วนเหมือนกันก็คือจะต้องได้ใจความก็คือได้ใจความสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ
เห็น
เพราะยังไงมันก็ขึ้นชื่อว่า
เห็นค่ะคุณครู
เพราะยังไงมันก็ขึ้นชื่อว่าประโยคอยู่แล้วนะครับ ประโยคมันก็ต้องมีความหมายความสมบูรณ์ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวครู เดี๋ยวนักเรียนถ้าไม่ทันยังไง เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปใน อัลบั้มสรุปภาษาไทยให้ทำอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเวลา
หนูแคปหน้าจอไว้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเวลาซูมครูหมดอ่าเดี๋ยวเราทักทายกันก่อนก่อนกลับ เดี๋ยวครูเอาหน้าจอแชร์ออกก่อน สักครู่สักครู่ อ่ะ กลับมาหน้าจอปกติแล้วนะครับ อ่ะ เด็กๆโลได้ยินครูไหมครับลูก
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
อ่าได้ยินเนาะอ่ะ มีนักเรียนคนไหนจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับลูกมีไหม ไม่มีเนาะอ่ะ ถ้าไม่มีสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยวันไหนมีการบ้านก็ค่อยทำแล้วก็มาเฉลยกันในชั่วโมงโอเคเนาะใครที่ยังไม่ทำกลับไปทำให้เรียบร้อยนะครับลูก อ่ะถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะและก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู ขอบคุณค่ะ